โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่นะครับคนไทยนะครับขบวนจักรยานของคนไทย มาฝั่งนี้นะฮะมุ่งหน้าไปทาง อุโมงค์นะฮะอุโมงค์หน้าพระลานโอ้โห ยังมีอีกพี่น้องเอ๋ยยังมีอีกบอกเลยว่ายังมีอีกเนี่ย ฝรั่งมองแบบ ตาไม่กระพริบเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อเห็น ทหารนะครับ โอ้โห ฝรั่งเที่ยววัดไทยในวันสำคัญนะครับห้าธันวามหาราชพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้บาโบอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับ ด้วยศิลปะที่ประเทศไทยมีไม่เหมือนและประเทศทางยุโรปมีไม่เหมือนประเทศไทย สิ่งที่เห็นจึงบอกได้เลยว่าเนี่ยฝรั่งต่างชาติ มุ่งหน้าเป้าหมายและปลายทางนะฮะ คือไทยแลนด์ ประเทศไทยคือประเทศ ที่ต่างชาตินะครับ อยากมามากที่สุดเนี่ยประเทศไทยคือประเทศที่ มหาอำนาจทางการท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยนะอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับสวยงามนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้บาโบอยู่ที่วัดพระแก้วพี่น้องเอ๋ยนะ โอ้โหห้าธันวามหาราชพี่น้องครับ คนไทยถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญนะเป็นวันมหามงคล วันที่ห้าธันวามหาราชของทุกๆปีนะท่านผู้ชมครับ วัดพระแก้วจะเปิดให้เข้าชมฟรี เนื่องจากเป็นวันมหามงคลวันนี้บาโบโซลาเสียงแค่ล่าสวัสดีทักทายพี่น้องอีกทีหนึ่งกันเลยกันนะถ่ายภาพบรรยากาศนะเก็บภาพบรรยากาศของนะหน้าวัดพระแก้วพี่น้องเอ๋ยนะสวยงามครับสวยงาม ตอนนี้จะเป็นประตูนะครับน่าจะเป็นประตู ที่นักท่องเที่ยวสามารถ เข้าไปทาง วัดพระแก้วนะครับ บ่าวโมจะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะภายด้านในให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะ โอ้โห โอ้โหพี่น้องเลยนะฮะ อาจจะบอกได้ว่าเป็นกำไรของ การที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยนะครับ ทั้งต่างชาตินะทั้งเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งพม่า รวมทั้งตัวบ่าวโมเองที่เป็นคนลาว และชาวจีนที่เราเห็นนะครับ ฝรั่งนะฮะหน้าแดงหน้าแดงแป๊ดนะครับพี่น้องครับตากแดดนะพี่น้องเนาะ เข้าชมฟรีนะครับขอให้แต่งกายให้สุภาพนะฮะท่านผู้ชมครับ บอกว่าเขาน่าจะไปถ่ายภาพบรรยากาศด้านในท่านผู้ชมรับชมกันแล้วกันนะครับ หาโอกาสได้ยากนะท่านผู้ชมที่จะเข้ามารับชมได้แบบนี้แบบฟรีฟรีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าประเทศไทยขาดทุนคือกำไรอย่างที่บาวโบได้เกริ่นไปก่อนนะบอกเลยว่าไทยแลนด์จัดให้แขกบ้านแขกเมืองได้มาสัมผัสกับสิ่งที่บอกเลยว่าเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับวัดพระแก้วนะครับหรือว่าพระแก้วมรกตนะพี่น้องครับ ขอบคุณประเทศไทยนะครับขอพระองค์ทรงพระเจริญนะฮะนี่คือสิ่งที่ ประเทศไทย มีให้ทุกๆปีนะครับห้าธันวามหาราชวันมหามงคล จากจุดนี้บาโบจะเดินไปนะครับตรงอุโมงค์นะอุโมงค์หน้าพระลานพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บอกกันว่าเพื่อนบ้านนะฮะยิ้มนะยิ้มแล้วก็ปลาบปลื้มนะฮะ เหตุงานมาทั้งปีเนาะพี่น้องเนาะได้มีโอกาสนี้ ได้เข้ามาวัดพระแก้วปกติแล้วต่างชาติจะมี ค่าเข้าชมห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่มีค่าเข้าชมเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นนะฮะ ในเมื่อประเทศไทยเพิ่นมอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้นะสิ่งที่เราจะตอบแทนได้คือการ บ่คิดคดทรยศเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดในสิ่งดีนะฮะปฏิบัติตัวดีนะฮะมีงานเฮ็ดก็ถือว่าดีใจแล้ว นี่เลยครับคนไทยนะครับขบวนจักรยานของคนไทย มาฝั่งนี้นะฮะมุ่งหน้าไปทาง อุโมงค์นะฮะอุโมงค์หน้าพระลานโอ้โห ยังมีอีกพี่น้องเอ๋ยยังมีอีกบอกเลยว่ายังมีอีกเนี่ย นักท่องเที่ยวยังบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าบาวโบเองบันทึกภาพไว้และงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ บอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอน ว้าว สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ยังบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะท่านผู้ชมท่านใดที่ มักและชื่นชอบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ โลกต้องจดจำเนาะพี่น้องเนาะโลกต้องได้เห็น สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นคือภาพความจริงเนี่ย ตรงปกเป็นแท้อย่างแน่นอน โอ้โห หลากหลายเชื้อชาตินะฮะประเทศไทย มาแล้วต้องจดจำเนี่ยสิ่งที่ ประเทศไทยไม่เคยโปรโมทนะฮะมีแต่นักท่องเที่ยวที่โปรโมทให้ไทยแลนด์นะฮะ ปากต่อปากนะฮะมาเยือนนะฮะติดใจหลงไหล กลับมาใหม่อีกรอบนะครับพี่น้องครับกลับไปเอาเงินแล้วมาใส่ใจใหม่ในประเทศไทยนะครับประเทศไทยที่ได้ว่า มีวิวนะครับมีสิ่งที่ต่างชาติไม่มีถือว่าสุดยอดนะฮะ โอ้โห ออนซ่อนพี่น้องออนซ่อนลาย ฝรั่งมองแบบ ตาไม่กระพริบเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อเห็น ทหารนะครับของประเทศไทย เพียงมองผ่านประตูไปก็ยังตื่นตาตื่นใจพี่น้องเลย เกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับฝรั่งก็มองตาแบบไม่หยุดสายตาเลยครับ
ปิดแล้วครับเข้าไม่ได้แล้วครับ